ฮัลโหล ต่อไปนี้นะครับ เลาะคือนาไอเจียเปี้ยวนะ เสียจูหวีซกแจ ขอความกรุณาทุกท่านสงบหน่อยนะครับ ตอนนี้จะอ่านโองการนะครับ ขึ้นบนสวรรค์นะครับ
ไม่
กิ้ววังเซ็งหวยสิกขกกิมเจียง หกอี กิ้ววังพ่อสักปู้เจ๊ก อีนังกังสามเป้า ฉือจุงสุยอึงกวางอีสี่ไก่ กาเซงหมุยขุงเจียเขา หน่อยไทยเหงตับหงอึง หลวงขี่สิบหวกหวยหงีเสกฉืออู จิงต่างเขียวมิ่งหลิวกักตีอังจูเกียงจิ๋ว เสียมหลอกกมังกกเจียเลงกุ้งโล บ้านใหม่ 79 หางหลาย หลุยอิมยี ตัวหกขี หกขีอึงขีเกียง กิ้ววังเซ็งหวยสิกขกเอิงเสียงกงเต็กซือ 理事长谢华红，副理事长林炎庄。 周建华、戴梅珠、林炎庆、柯汉明、陈秀庆、陈林江、洪丽强、金梅丽、金梅珠、谢金英、马丽凤、陈素琴、柯汉强、马丽生、萧秋金、陈玉香、张慧珍、陈阿阿、陈西里玛、张丽珍、柯伟光、戴梅玲。 ต่อไปเป็นรายชื่อภาษาไทยนะครับ ในนามผู้ถวายมนต์กิ้ววังฮุกโจ้ววันชิวรักนะครับ คุณสมชัย คุณสิริวรรณ เอกวิริยกิจและครอบครัว คุณสราวุธ พัฒนรุ่งโรจน์ คุณกันธิรา สุจิวโรลมและครอบครัว คุณเกษมสาร คุณเกียรติชัย คุณสุจิวโรลมและครอบครัว คุณภวัฒน์ ดวงสาธิต คุณกรกมล สุจิวโรลมและครอบครัว คุณวานิช คุณเพ็ญพิมล จำนง นรวุฒิและครอบครัว คุณไพรัตน์ คุณบุษกร กิ่งพุทธพงษ์และครอบครัว คุณเหลียงทอง คุณมลิกา สกุลบุญถนอมและครอบครัว คุณลิ่ม อ่วงซุยและครอบครัว คุณสมจิต ชนะสุชาติและครอบครัว คุณออนอุรัตน์ กีรติตการและครอบครัว คุณวิมลรัตน์ เลี่ยงสิริประเสริฐและครอบครัว คุณศรีอนงค์ กีรติวรานนท์และครอบครัว คุณบุญมี จักรานุสรณ์และครอบครัว คุณสิริพร สุภโอภาสพันธ์และครอบครัว คุณสุนีพร สุวัฒนพิมพ์และครอบครัว คุณอรชรา พัชรไพศาลและครอบครัว คุณสุนีรัตน์ ตติยวงศ์และครอบครัว คุณสุภลักษณ์ วงศ์โชติ คุณโชควัฒน์และครอบครัว คุณลัคนา ขวานเลิศจิตและครอบครัว คุณมยุรา ลีลาและครอบครัว คุณปราณี รัชตวิทยากุลและครอบครัว บริษัท เอสพี บราเดอร์ จำกัด คุณสุรพันธ์ คุณรุ่งนภา ตติยมณีกุลและครอบครัว คุณสมพงษ์ คุณสิริพร จุลพันธ์ศักดิ์และครอบครัว คุณวิสุทธิ์ คุณอัมพา มังคลานนท์ชัยและครอบครัว คุณชัวบุญยง เจียตาฮุงและครอบครัว คุณวาสนา ชนะประสิทธิเวชและครอบครัว คุณสมชาย คุณอิทธิลา วัฒนยวานิชและครอบครัว เจ๊กอ มหาชัยและครอบครัว คุณสมจิต ธีระวัฒนวรกุล มหาชัยและครอบครัว บริษัทฮอนด้าสกลการวัฒนา มหาชัย คุณนนชพร เด็กชายอธิพัฒน์ นวรัตน์และครอบครัว คุณสุทัศน์ โลบัณฑิตกุลและครอบครัว คุณพรนภา โชคจรัญศรีและครอบครัว พระตัวตีจื้อเต้งใจไป อีแปะกวง แปะปอกวงตงเจียมอี กิ้ววังจ่อแอคึกสือกิ๊กเสียง อยู่เทียมหกสิวจับยิก ที่สู้จิกเหนียมขิงเซ้งเกงไข่ ปี้หูจิ่วสงกิ๊กเสียง อีหวบซิวหวบสื่อขีหกจื่อหกแซจีเซ้งตีเก่งก้ำเองเต๋า เก้าอยู่หวงอยู่เสียฉือปุยห้วยจุ นะ กึ่งกู่ปุงซอจี้ซิมเจ้าขี่เนียมจิต นะโมสิบพวง สามเป้าจูฮุกห่อสัตว์ นะโมเสียวใจหยางสิวเยอะซื่ออยู่ไล กิ้ววังฮุกโจ้ เต๋าบ่อหวงกุง ตีบ่อ ตีที่ตีแปะบ่อ นำปักแชกุง หะตัว เสียเจ๋งสาหายเสียเฮียงไต่เตี้ยงเสียงกวง หุยซุยจะคอยเจ้งเม้งกงเต็ก หกหวงยงถอกแปะหกเฉียงนับ ชอยเสียงหวยคายเวยอี นี่หงหนังสิวเสียงเตี้ยหมอเสง ฉางหงสิวแกกิบโหจื่อจกถ่ายมิ่งอัง กึ่งซอเจีย เทียงองค์สวยชื่อนี้ กุ้ยเป่านี่ เก้าเวชิว ชิวลัก เซ็งซิม บ่ายสอง ปฏิฆา ปฏิฆา ครับ